ถึงแล้วครับผมมาวิลล่า นี่ครับตอนนี้เรามาถึงตรงล็อบบี้แล้วนะครับผม ไปเช็คอินตอนนี้เราจะขนของขึ้นห้องกันแล้วนะครับ
ขนเสบียง
เพียบเราไปดูชั้น2กันนะครับ ที่นี่มี2ชั้นใช่ไหมครับ ที่นี่มี2ชั้นใช่ไหมครับ ห้อง 7B นะครับ โอ้เย่
เย่
ห้องชั้น2นะฮะ มาของว่างกัน เอาของเยอะเต็มเลย เอ้ของใครวะ งงนะ
ของกู
ไม่เนียนเลย เตียงนะครับผมเตียงคู่ ปึ๊บ นิ่ม นิ่มเยี่ยม เดี๋ยวเราลองมาดูวิวข้างนอกกันดีกว่าครับว่าเฟี้ยวแค่ไหน นี่ นี่ ผมว่าชั้น2ดีกว่านะ อันนี้คือวิวนะครับผม แต่แดดแรงมากฮะตอนนี้ที่ตู้เสื้อผ้ามีอะไรบ้างนะครับ มีร่มแล้วก็ โคมไฟ ที่แล้วก็ที่เป่าผมนะครับมาดูชั้นล่างมั่ง โอเคตู้เย็นนะครับ แล้วก็ชั้นวางของต่างๆดูครับว่าตู้เย็นเขามีอะไรมาให้บ้าง No Way Station นะครับ ไม่มีอะไรมาให้นะฮะ แต่ในห้องมีน้ำให้2ขวดนะครับผมแล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนกับ ซองกาแฟ2ซองนะครับผม คราวนี้เรามาดูห้องน้ำบ้างนะครับผม ประตูหนักใช้ได้เลย นี่ฮะแบ่งโซนนะครับผม โซนอาบน้ำ มีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดผม มีที่ล้างเท้าด้วย นี่ ดูเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับก็มี เหมือนโรงแรมทั่วๆไปนะครับผมมี ยาสีฟัน shower cap สบู่ยาสระผมนะครับผม ครบนะฮะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเอง เพิ่งมาถึงสักพักก็เหนื่อย
อืม
พักกิน
เห็นไหมค่ะ
เอามาอีกแล้ว นี่กินรองท้องก่อนนะครับผม
เป็นธรรมเนียมนะคะ
จะร่วงลงมาไหม
มันเด็ด
<laughs> แต่น่าจะไม่มั้งนี่มันลองๆนิดนึง มีความโยกๆนิดนึง แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้งหลังจากเราพักมาได้สักแป๊บหนึ่งครับก็ออกมาเดินเล่นกันดีกว่า ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงกว่านะครับผม นี่ครับผมเดินมาเรื่อยๆ เจอสระว่ายน้ำดูสะอาดดีนะครับผมแต่ก็เงียบๆเหงาเหมือนกัน มีที่ล้างเท้าด้วยนะครับไปกินอะไรกันที่ไหนแล้วครับเย็นเนี่ย
สเต็กค่ะ
สเต็กเหรอ
อืม
เหมือนที่นี่เขา มีร้านอาหารเปล่าไม่รู้เนาะ แต่เราก็คิดว่าไปเดินทางไปกินข้างนอกแล้วก็ค่อยกลับมานอนดีกว่าเนาะ
อืม ชิลมาก
เย็นๆดิใช่ เขาก็ไม่ได้มีแบบ facility อะไรเยอะแยะนะแต่ก็คือแบบมาเพื่อพักผ่อนจริงเนาะ
อืมใช่
มาเน้นพักผ่อน คนก็ไม่แบบพลุกพล่านไม่เยอะเนาะ กลับมาถึงห้องแล้วนะครับผม บรรยากาศยามดึกฮะ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีวันใหม่
สวัสดีครับ
นี่ก็จะมากินข้าวเช้าโรงแรมกันนะครับผม
ครับอ๋อนู่นไง
ก็มาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่เอามาอย่างละนิดละหน่อย แล้วตอนนี้เราจะมารีวิวนะครับว่ามีอะไรที่เราชอบหรือว่าไม่ชอบนะครับผมคือแบบรีวิวแบบตรงๆเลยนะเพราะเรา
ได้
มาเที่ยวแบบของเราเอง
ใช่ครับ
เขาไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้าง
<laughs> มีอะไรที่ชอบบ้างที่นี่
ก็ สำหรับเราเราชอบเรื่องราคากับ
อืม
ภาพรวมโดยรวมที่เราได้คือเราคิดว่ามันก็สมราคานะเออแต่ว่าที่ไม่ชอบเนี่ยคือเรื่องน้ำเพราะว่าเราเป็นคนชอบอาบน้ำอุ่นแบบอุ่นอุ่นมาก
อืม อืม
แต่คือที่เนี่ยไม่ค่อยเสถียร คือเดี๋ยวอุ่น เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอุ่นเดี๋ยวเย็นคือไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับระบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วน้ำก็จะมีบางช่วงที่เดี๋ยวแรงเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแรงเดี๋ยวอ่อน
อืม อื มอืม
เออ เรื่องพวกประตูอะไรเงี้ยคือเวลาล็อกอะมันจะล็อกยากล็อกกับเปิดล็อกอะมันล็อกยากแล้วเวลาไม่ว่าจะห้องเราหรือห้องข้างๆเปิดปิดประตูอะมันจะดัง
อืม
เออมันจะได้ยินเสียงกันอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
โอ้ได้ละเอียดขนาดนั้นเลย
ละเอียด
สิ่งที่ผมชอบเนี่ยผมรู้สึกว่าเตียงของที่นี่เนี่ยเขาใช้ของดีนะเตียงนิ่มเลย
ใช่
หมอนก็ดี
ผ้าห่มอุ่น
ใช่โอ้ผ้าห่มนี่หนาเลยอ่ะ
ขนเป็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันเหมือนโรงแรมแบบห้าดาวอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้อวยแต่ว่าคือเราเป็นคนให้รายละเอียดกับเตียงนอนของที่พักเพราะรู้สึกว่าเคยไปที่พักที่มันเตียงไม่สบายก็คืออยากกลับบ้านอ่ะ
อืม อืม พูดถึงเตียงเนี่ยตรงหัวเตียงเนี่ยดีมากเลยเพราะว่ามันมีที่ เสียบปลั๊ก 2จุดเลยตรงหัวเตียง คือบางที่เนี่ย ผมจะสังเกตเห็นว่าที่เสียบปลั๊กเนี่ยจะมีแค่ฝั่งของคนซ้ายไม่ก็ขวา
อ่า
แต่ที่เนี่ยมีที่เสียบปลั๊กของทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
สองฝั่ง
ดีเรื่องที่ไม่ชอบเนี่ย
ใช่
ไม่ถึงกับไม่ชอบดีกว่า แค่คิดว่าที่นี่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี facility อะไรที่ให้เล่นเยอะมาก พอผมเนี่ยไปพักเขาใหญ่มาหลายที่นะ บางที่เขาก็อาจจะมีกิจกรรม มีโซนดอกไม้ มีที่ปีนเขาอะไรเงี้ยแบบว่าให้เล่น
ไปดูหนังกลางแปลงกลางแจ้ง
อะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้ที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบมาพักผ่อนจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำมากมาย ซึ่งเหมาะกับ พา คุณพ่อคุณแม่ มาพักผ่อนแค่มาแบบมานอนมาพักมารับลม
อืม
ซึ่งที่นี่ลมก็เย็นสบายมาก แล้วก็วิวโอเคด้วยนะครับ
เออลืมบอกจะบอกว่าวิวสวยจริงๆแล้วว่าเขาจัดแบบ taste การจัดสวนก็คือแบบโอเคนะ คือไม่ได้ดูแบบยัดเยียดจนเกินไปอ่ะดูแล้วมันก็แบบเออสบายตาแล้วมองเลยจากสวนไปก็แบบเป็นวิวภูเขาอะไรเงี้ย
ใช่ อย่างว่านะครับ คือบางที่ก็จะแบบโอ้โหต้นไม้บานจนบังวิวนะ อันนี้เขา
เออ
คือเหมือนแบบกำลังพอเหมาะพอเจาะ แล้วที่นี่เนี่ย คนห้องพักเขาไม่ได้เยอะมาก ตะกี้ตอนผมไปกินข้าวเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องไปรอคิว แล้วก็เข้านั่งที่โต๊ะได้เลย คนไม่พลุกพล่าน ซึ่งราคาที่ผมจองมาเนี่ย ซึ่งผมจองแบบรวดเร็วด้วยนะ จองตอนคืนมาพักตอนเช้าเลยอ่ะ คือจองวันศุกร์มาพักตอนวันเสาร์ก็โดน ที่พักไปเนี่ยประมาณ 1,900 รวมพวกแวตพวกภาษีก็ประมาณ 2,300
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเราจองเร็วกว่านี้เนี่ยมันอาจจะถูกกว่านี้หรือเปล่า และถ้าใครดูรีวิวนี้แล้วนะครับ อยากจะลองมานะครับ ก็ลองไป search ได้เลยครับ มาวิลล่านะฮะ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม
ค่ะ
check out กันแล้ว เมื่อกี้ฝ้ายนี่ลืมเสื้อไว้ในห้องนะ เขาก็ไปเช็คแล้วก็เอามาให้ด้วย น่ารักมาก คลิปนี้ก็ ไปแล้วครับผม คราวหน้าเนี่ยเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ